โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนเล่น
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ค่ะแม่ คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ผมรับรอง ว่าจะพยายามยุติธรรมที่สุด
พยายามอย่า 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 พยายามอย่า
พยายามですね
ว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไป อย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียว และจะยังมันคงตราบวันสุดท้าย
เอาพยายามอย่า พยายามอย่า เอาอันเมื่อกี้